กึกกึ
สู้
กึกกึถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวนะคะ หรือว่าเรามีวันหยุดแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนเราไปเที่ยวไป vacances อะไรอย่างนี้นะคะ เราอยากจะอวยพรให้เพื่อนนะคะ ในการเที่ยววันหยุดขอให้เป็นวันหยุดที่ดีอะไรหรือหรือประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะใช้ประโยคที่ว่า bonnes vacances ก็ได้นะคะ bonnes vacances นะคะ เพราะ vacances เป็นพหูพจน์นะคะ bonnes vacances เป็นเพศหญิงนะคะอ่าหรือจะบอกว่า
Profite bien de tes vacances. Profite bien de tes vacances.
นะ หรือใช้กับประธาน vous
Profitez bien de vos vacances.
แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละจริงๆแล้วมันก็มีมีหลายคำหลายประโยคเนาะที่เราจะอวยพรให้เพื่อน เวลาเพื่อนไปเที่ยววันหยุดนะคะ ก็ถ้านึกอะไรไม่ออก <laughs> สั้นๆ ง่ายๆ ก็ bonnes vacances นี่แหละค่ะ ง่ายที่สุดนะคะ โอเคค่ะ
ขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เช่น Bon voyage ขอให้เดินทางปลอดภัย Passez un bon voyage ก็เหมือนกันนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย Je te souhaite de bonnes vacances ขอให้เธอมีช่วงเวลาพักผ่อนที่ดี Amusez-vous et profitez de vos vacances ขอให้เที่ยวให้สนุกเป็นช่วงพักผ่อนที่ดีค่ะ